คุณเคยสงสัยไหมว่า ความลับที่ถูกซ่อนในบ้านอันอบอุ่น อาจกลายเป็นไฟเผาผลาญชีวิตทั้งชีวิตได้ เมื่อภรรยาคนหนึ่งค้นพบว่า สามีที่เธอรักกำลังซ่อนชู้ไว้ในเงามืด เธอไม่เพียงแค่เผชิญหน้ากับความจริง แต่ยังเลือกหนทางที่ทำให้ทุกคนต้องสั่นสะเทือน เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การนอกใจ แต่มันคือการล่มสลายของครอบครัว และคำเตือนที่ทุกคนควรจดจำ ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย ค่ำคืนฝนโปรยลงมาอย่างหนัก ฟ้าร้องกึกก้องจนหน้าต่างสั่น แสงไฟขนาดนกระพริบวูบวาบเหมือนหัวใจที่ไม่มั่นคง หญิงสาวยืนตัวแข็งอยู่ในครัว มือที่กำมีดหั่นผักสั่นระริกจนได้ยินเสียงกระทบเขียง เสียงหัวเราะแผ่วเบาจากห้องนั่งเล่นดังลอดมา ไม่ใช่เสียงของสามีเพียงคนเดียว มีเสียงผู้หญิงอีกคนปะปน เสียงหัวใจเธอตกลงไปที่พื้นอย่างแรง กลิ่นหอมของแกงที่ต้มไว้กลายเป็นกลิ่นขมราวกับควันไฟ ฝ่าเท้าเย็นเฉียบขณะก้าวช้าๆไปตามเสียงนั้น ผนังบ้านที่เคยอบอุ่นตอนนี้กลับแคบและกดทับจนหายใจไม่ออก เธอแง้มประตูห้องนั่งเล่น ภาพตรงหน้าเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ สามีนั่งชิดติดกับหญิงสาวผมยาว มือเขาลูบไปบนไหล่ของเธออย่างคุ้นเคย หญิงคนนั้นหัวเราะเสียงใส น้ำเสียงหวานเจื้อจนแทงเข้าหู ดวงตาของภรรยาสั่นไหว เลือดสูบฉีดแรงจนใบหน้าแดงก่ำ โลกทั้งใบเหมือนหมุนกลับด้าน เธอเผลอทำมีดในมือหล่นลง เสียงเหล็กกระทบพื้นกระเบื้องก้องกังวาน ทั้งคู่หันขวับมาพร้อมกัน ดวงตาเบิกโพลงของพวกเขาสบกับสายตาที่เต็มไปด้วยบาดแผลของเธอ เงียบงันจนได้ยินเสียงหยดน้ำฝนที่รั่วลงมาตามรางน้ำ หญิงสาวยกมือขึ้นกุมหน้าอก ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกบีบรัด ลมหายใจหอบหนัก ทุกอย่างตรงหน้าพังทลาย ความจริงที่ซ่อนมานานเปิดโปงออกมาอย่างโหดร้าย แค่ชั่ววินาทีเดียวบ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่ของเธออีกต่อไป แต่ดวงตาของชู้สาวคนนั้นกลับไม่มีความละอาย กลับเต็มไปด้วยแววท้าทาย เธอค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นเย็นเยียบ ความเงียบแปรเปลี่ยนเป็นความกดดันที่หนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวมองตรงไปยังคนที่แย่งทุกสิ่งของเธอไป ในหัวมีเพียงเสียงหนึ่งดังสะท้อน ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องชดใช้แล้ว แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาทางหน้าต่างสะท้อนเงาร่างทั้งสามบนพื้นห้องนั่งเล่น เธอยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นแต่ภายในกลับเดือดพล่านราวภูเขาไฟใกล้ระเบิด เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบทุกสิ่ง สามีพยายามยกมือขึ้นอธิบายอะไรบางอย่างแต่คำพูดทั้งหมดติดอยู่ที่ริมฝีปาก หญิงสาวที่เป็นชู้กลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนมีดกรีดหู เธอรู้แล้วสินะ น้ำเสียงเย็นชาเอื้อนเอ่ยออกมา ไม่มีคำขอโทษไม่มีแม้แต่ความกลัว ราวกับการพังชีวิตครอบครัวคนอื่นคือเรื่องสนุก ภรรยากัดฟันจนได้ยินเสียงกรอด สายตาไล่จากหัวจรดเท้าไปยังหญิงสาวตรงหน้า เสื้อผ้าที่สวมใส่ยังเป็นชุดที่เธอจำได้ว่าเคยซื้อไว้กับมือเพื่อสามีของเธอ น้ำตาร้อนเผาเออคลอแต่เธอกดมันไว้ไม่ให้ไหล เพราะตอนนี้ความเจ็บปวดกำลังแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยว ฝ่ามือที่เปล่าเปลือยกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เสียงสามีดังขึ้นในที่สุด มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด คำพูดนั้นกลวงเปล่าเหมือนลมที่พัดผ่านโดยไม่เหลือความหมาย ไม่ใช่อย่างที่คิดงั้นเหรอ เสียงของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน แล้วฉันเห็นอะไรอยู่ตรงหน้าล่ะ ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง หญิงสาวที่เป็นชู้ยกยิ้มเย็นๆ เขาเลือกฉันไม่ใช่เธอ เพียงคำพูดนั้นโลกทั้งใบของภรรยาพังทลายลงจนไม่เหลือซาก เธอหายใจทีเร็วสายตาพร่าเลือน ภาพตรงหน้าเบลอเหมือนม่านหมอก กลิ่นน้ำหอมแรงฉุนของหญิงสาวคนนั้นปะทะจมูกจนอยากอาเจียน เธอก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว พื้นเย็นเฉียบรองรับฝ่าเท้าที่สั่นสะท้าน แต่ทันใดนั้นความคิดหนึ่งแล่นวาบเข้ามา ถ้าทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายงั้นก็ถึงเวลาแล้ว ดวงตาที่เคยอ่อนโยนกลับแข็งกร้าว เธอหันไปมองมีดที่ยังนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น สายตาของทั้งคู่จับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวนั้น สามีรีบก้าวเข้ามามือยกขึ้นเหมือนจะขอร้อง แต่ภรรยาก้มลงเก็บมีดขึ้นมาอย่างเชื่องช้า แสงจากหลอดไฟสะท้อนคมใบมีดวาววับ ความเงียบกดทับหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝนกระหน่ำด้านนอกกลายเป็นเสียงประกอบฉากอันโหดร้าย เธอคิดว่าเอาชนะได้เพราะฉันเงียบมาตลอด เสียงภรรยาแผ่วเบาแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ แต่ความเงียบไม่ได้แปลว่าฉันยอมแพ้ เธอก้าวไปข้างหน้า หญิงสาวที่เป็นชู้ถอยหลังทันทีดวงตาเบิกกว้างเป็นครั้งแรก แววมั่นใจเมื่อครู่หายไปเหลือเพียงความตื่นตระหนก สามีรีบเอาตัวบังแต่ก็ไม่อาจกลบแววหวาดหวั่นในสายตาเขาได้ มือภรรยายกมีดขึ้นสูง บรรยากาศในห้องกลายเป็นสุญญากาศ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดนอกจากเสียงหัวใจที่เต้นระรัว เธอไม่รู้แล้วว่าตนเองกำลังจะทำอะไร เพียงรู้ว่าความเจ็บปวดนี้ต้องมีใครสักคนชดใช้ มือสั่นระริกแต่คมมีดยังแนบแน่น หญิงสาวที่เป็นชู้ร้องเสียงหลง อย่าเข้ามา เสียงนั้นสะท้อนก้องในหูภรรยา เหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟโกรธยิ่งโหมกระหน่ำ สามีโพล่งขึ้นมา วางมีดเธอได้โปรด แต่คำพูดนั้นกลับยิ่งผลักเธอให้ไกลออกไป เพราะตลอดมาเขาไม่เคยปกป้องเธอเลย ไม่เคยเห็นค่าในน้ำตาที่เธอเสียไป ตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรจะเสียอีกแล้ว เธอพุ่งก้าวไปข้างหน้า เสียงกรีดร้องดังสนั่น แสงฟ้าแลบพาดผ่านหน้าต่างอีกครั้งส่องให้เห็นภาพทุกอย่างชัดเจน เวลาผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีแต่เหมือนยาวนานไม่สิ้นสุด เธอยืนนิ่งหอบหายใจแรง มีดในมือเปื้อนหยดน้ำที่ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตาหรือเหงื่อ หญิงสาวที่เป็นชู้ทรุดลงกับพื้นมือกุมแขนตัวเองที่มีรอยขีดข่วนตื้นๆ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังขึ้น สามีรีบเข้าไปประคองชู้รักทันที ภาพนั้นแทงใจภรรยาแรงยิ่งกว่ามีด เขารีบกอดเธอแน่นราวกับหวงแหนที่สุด ดวงตาภรรยาเบิกกว้าง ในที่สุดเธอก็เข้าใจทุกอย่าง เขาเลือกแล้ว และไม่ใช่เธอ ขาทั้งสองสั่นจนแทบทรุด เธอถอยหลังช้าๆลมหายใจติดขัดเหมือนมีเชือกรัดคอ น้ำตาที่กดไว้พุ่งทะลักออกมาอย่างหยุดไม่อยู่ เสียงร้องไห้ดังสะท้อนผนังบ้านที่เคยเป็นที่พักใจ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นคุกที่จองจำเธอไว้กับความทรงจำอันโหดร้าย เธอทิ้งมีดลงพื้น เสียงโลหะกระทบดังแข็งกระด้าง หัวใจเหมือนแตกเป็นเสียงๆฝีเท้าเธอลากไปทางประตูบ้าน มือเอื้อมไปบิดลูกบิด แต่ก่อนจะเปิดออกเธอหันกลับมามองอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ไม่ต้องพูดออกมา ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย เธอเอ่ยเบาๆน้ำเสียงสั่นสะท้าน ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตากลับฉายแววแข็งกร้าว ทั้งคู่ชะงักนิ่งเมื่อได้ยิน บรรยากาศในห้องกลายเป็นหนาวเหน็บ ลมฝนพัดกระแทกหน้าต่างดังปังๆ เธอเปิดประตูออกไป ความมืดภายนอกโอบล้อมร่างเธอไว้ ฝนเย็นเฉียบซัดใส่หน้าแต่เธอไม่สนใจ ฝีเท้าหนักแน่นเหยียบย่ำไปบนพื้นเปียก ทุกย่างก้าวคือการปลดพันธนาการ แต่ในหัวใจยังคงเดือดพล่าน เสียงก้องสะท้อนดังซ้ำ เธอจะไม่ปล่อยให้คนที่ทำลายชีวิตเธอมีความสุขโดยไม่ต้องชดใช้ คืนนี้คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง และมันจะไม่จบง่ายๆอย่างที่พวกเขาคิด ฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด ถนนเปียกชื้นสะท้อนแสงไฟถนนเป็นเงาวูบวาบ เสียงฟ้าร้องกึกก้องกลบทุกเสียงอื่นไปหมด หญิงสาวก้าวเดินออกจากบ้านที่เธอเคยเรียกว่าที่พักใจ ตอนนี้มันไม่ต่างอะไรกับคุกที่ขังเธอไว้กับความเจ็บปวด น้ำตาผสมกับเม็ดฝนไหลอาบแก้มแต่เธอไม่รู้สึกถึงความเย็นอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เธอรับรู้คือไฟในอกที่โหมกระหน่ำ เธอกัดฟันแน่นความคิดแล่นวนไม่หยุด สามีทรยศ ชู้หัวเราะเยาะ หัวใจที่เธอเคยรักษากลับถูกเหยียบย่ำต่อหน้า ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย คืนนี้จะเป็นเพียงการเริ่มต้น เธอเดินไปตามตรอกมืดที่เปียกแฉะ กลิ่นน้ำค้างคาวและเศษขยะโชยขึ้นมา เสียงรองเท้าเปียกน้ำกระแทกพื้นดังแฉะๆ มือเธอยังกำสั่นๆแม้จะไม่ได้ถือมีดแล้ว แต่ความโกรธยังแน่นอยู่ในอก เธอหยุดยืนใต้ไฟถนนที่กระพริบ เงาตัวเองทอดยาวบนพื้นเหมือนเงาผีร้าย เธอหายใจแรงสายตาแข็งกร้าว ในหัวเริ่มวางแผน ไม่ใช่แผนชั่ววูบแต่เป็นการเอาคืนที่แยบยลทำให้ทั้งคู่ต้องรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เธอเจอ สองวันต่อมา บ้านทั้งหลังเงียบกริบ เธอกลับเข้ามาอีกครั้งในช่วงกลางวันขณะที่ทั้งคู่ไม่อยู่ กุญแจที่เธอยังถืออยู่กลายเป็นอาวุธเงียบ ภายในบ้านมีกลิ่นอับชื้นจากฝน ภาพถ่ายแต่งงานยังแขวนอยู่บนผนัง แต่ดวงตาของทั้งคู่ในรูปดูเยาะเย้ยเธอ เธอยกมือขึ้นลูบภาพนั้นเบาๆก่อนจะคว่ำมันลง จากนั้นเธอเริ่มค้นทุกมุมห้อง เอกสารการเงินสมุดบัญชีบัตรเครดิต สิ่งเหล่านี้คือจุดอ่อน เธอถ่ายภาพเก็บไว้ทุกหน้า สายตาเธอวาวโรจน์เมื่อเห็นยอดหนี้สินที่สามีปกปิดเอาไว้ เขาไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่ชู้คิด ทุกอย่างเต็มไปด้วยการโกหก ตกค่ำเธอนั่งอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ หลอดไฟสลัวส่องให้เห็นหน้าตาที่ซีดขาวแต่เต็มไปด้วยแววเด็ดเดี่ยว เธอเปิดคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มือที่สั่นเมื่อวันก่อนตอนนี้กลับมั่นคง เธอเริ่มส่งข้อมูลหนี้สินของสามีไปยังเพื่อนร่วมงานของเขา แนบเอกสารที่ถ่ายไว้ แนบข้อความนิรนาม นี่คือคนที่คุณไว้ใจแต่เบื้องหลังคือหนี้สินก้อนโต เธอยิ้มเย็นเมื่อกดส่ง ภาพอนาคตสามีค่อยๆพังลงในหัวของเธอ อีกด้านหนึ่ง ในบ้านหลังนั้นชูรักกำลังนั่งกอดแขนสามีบนโซฟา ทีวีเปิดอยู่แต่ไม่มีใครสนใจ เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังขึ้นไม่หยุด สามีรีบหยิบขึ้นมาสีหน้าเปลี่ยนทันที ใบหน้าแดงก่ำด้วยความเครียด ใครส่งเรื่องนี้มา เขาพึมพำเสียงสั่น ชู้สาวขมวดคิ้ว เกิดอะไรขึ้น เขาไม่ตอบแต่ขยำหน้าจอโทรศัพท์แน่นจนมือสั่น ภาพถ่ายเอกสารหนี้สินเต็มไปหมด ถูกส่งต่อไปยังกลุ่มเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า ชู้สาวหน้าซีดเผือด นี่มันฝีมือมีแกแน่ๆ สามีหันไปมองหน้าหญิงสาวที่กอดแขนเขา เธอจะทำอะไรได้เธอไม่มีอะไรเหลือแล้ว คำพูดนั้นทำให้เขาโล่งใจเล็กน้อย แต่เขาไม่รู้เลยว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้น คืนนั้นฝนตกอีกครั้ง ภรรยาเดินผ่านตลาดร้างที่เปียกโชก ไฟนีออนกระพริบเหนือศีรษะ เสียงฝนหยดลงบนหลังคาสังกะสีดังปอกแปะ เธอหยุดยืนสูดหายใจลึก ในอกเต็มไปด้วยความปวดร้าว แต่ก็มีความมุ่งมั่นผสมอยู่ เธอไม่ได้แค่ต้องการแก้แค้น เธอต้องการให้พวกเขาล่มจมจนไม่เหลือทางกลับ วันถัดมาข่าวลือเรื่องหนี้สินของสามีกระจายไปทั้งบริษัท เขาถูกเรียกเข้าห้องประชุมใหญ่ เสียงซุบซิบดังตามหลังทุกก้าวเดิน สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความดูถูก สามีเหงื่อแตกพลั่กแม้ห้องประชุมจะเปิดแอร์เย็นฉ่ำ หัวหน้าโยนเอกสารกองหนึ่งใส่โต๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน เสียงดุดันทำให้เขาแทบทรุด เขาอ้ำอึ้งพยายามหาคำแก้ตัว แต่ไม่มีอะไรช่วยได้ เขาถูกพักงานทันที ออกจากบริษัทด้วยความอับอาย คืนนั้นเขากลับถึงบ้านด้วยสีหน้าหม่นหมอง ชู้สาวเข้ามากอดปลอบแต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล ถ้าแกไม่มีงานแล้วฉันจะอยู่ยังไง คำพูดตรงไปตรงมานั้นเหมือนมีดอีกเล่มที่แทงเขา เขาผลักเธอออกไปด้วยความหงุดหงิด เสียงทะเลาะดังลั่นบ้าน ภรรยาที่แอบยืนฟังอยู่นอกหน้าต่างแสยะยิ้มเย็น เธอรู้ว่าอีกไม่นานความรักที่ทั้งคู่เคยหวานชื่นจะกลายเป็นยาพิษ และนั่นคือราคาที่พวกเขาต้องชดใช้ หลายวันต่อมา เธอส่งจดหมายนิรนามไปหาพ่อแม่ของชู้สาว ในซองมีภาพถ่ายชู้กับสามีเธอแนบอยู่ พร้อมข้อความสั้นๆ นี่คือสิ่งที่ลูกสาวคุณทำ เธอจินตนาการถึงสายตาของพ่อแม่ฝ่ายนั้น ความผิดหวังความโกรธความอับอาย ชู้สาวจะไม่มีวันหนีพ้นสายตาของครอบครัวตัวเอง คืนหนึ่ง เธอยืนอยู่ริมแม่น้ำ แสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับ ลมเย็นพัดแรงจนผมปลิวสะบัด เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ในดวงตายังคงมีน้ำตาแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือประกายของผู้หญิงที่ถูกหักหลังแต่ไม่ยอมแพ้ เธอพึมพำเบาๆ ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย เสียงนั้นแผ่วแต่แน่วแน่ และเธอจะเป็นคนเก็บหนี้นี้ด้วยตัวเอง ภายในบ้านหลังนั้น สามีนั่งกุมหัวอยู่บนโซฟา ชู้สาวเดินวนไปมาเหมือนสัตว์ที่ติดกรง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นซ้ำๆ เจ้าหนี้ตามทวง เพื่อนบ้านเริ่มมองด้วยสายตาเย้ยหยัน ชื่อเสียงที่เคยสร้างมากำลังพังลงทีละน้อย ทุกคืนเสียงทะเลาะดังไม่ขาดสาย ประตูห้องถูกกระแทกปังๆ เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องไปทั่ว ความรักที่เคยหอมหวานกลายเป็นฝันร้ายที่กัดกินพวกเขาอย่างช้าๆ แต่สำหรับภรรยา นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เธอรู้ว่าเกมการแก้แค้นยังอีกยาวไกล ทุกย่างก้าวที่เธอเดินต่อไป ทุกคำพูดที่เธอส่งออกไป คือการดึงพวกเขาลงไปในหลุมที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงเวลานั้น เธอจะยืนมองอยู่เหนือซากปรักหักพัง พร้อมรอยยิ้มที่แฝงด้วยน้ำตาและชัยชนะ ภายในห้องเช่ามืดสลัวมีเพียงแสงไฟถนนลอดผ่านผ้าม่านเก่าๆ หญิงสาวนั่งอยู่บนพื้นมือกำแน่นบนตัก เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกในความเงียบ ทุกวินาทีเหมือนคมมีดกรีดหัวใจ แต่เธอไม่ร้องไห้อีกแล้ว น้ำตาเหือดแห้งตั้งแต่วันที่เห็นภาพตรงหน้า สิ่งเดียวที่เหลือคือความตั้งใจ หลายสัปดาห์ผ่านไป ข่าวลือเรื่องหนี้สินและการถูกพักงานของสามีแพร่กระจายไปทั่ว คนรู้จักหลบสายตาไม่กล้าพูดคุย เพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบ ชื่อเสียงที่เขาเคยภาคภูมิใจพังทลายลงอย่างช้าๆ ชู้สาวเองก็ไม่อาจทนแรงกดดันจากครอบครัวได้ พ่อแม่เธอเรียกกลับบ้านดุด่าเสียงดัง ภาพลักษณ์ที่เคยสวยงามกลายเป็นรอยด่างพร้อย ทั้งคู่จมอยู่กับความเครียดและความเกลียดชัง เสียงทะเลาะดังลั่นบ้านทุกคืน เธอยืนมองจากอีกฟากถนน เงียบรอคอย เหมือนผู้พิพากษาที่รออ่านคำตัดสิน คืนนั้นฝนตกอีกครั้ง ลมแรงพัดต้นไม้โยกไหว เธอถือร่มสีดำเดินช้าๆไปยังบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเธอ ไฟในห้องนั่งเล่นยังสว่าง เสียงทะเลาะทะลุหน้าต่างออกมา เพราะแกฉันถึงต้องเจอเรื่องพวกนี้ เสียงชู้สาวกรีดร้อง ตามด้วยเสียงข้าวของแตกกระจาย ฉันไม่ได้ทำ มันฝีมือเมียเก่าฉันทั้งนั้น เสียงสามีตะคอกกลับ เธอยืนฟังหัวเราะในใจ คำว่าเมียเก่าแว่วเข้าหูชัดเจน ความเจ็บปวดแล่นพล่านแต่กลับกลายเป็นแรงผลัก ไม่กี่วันต่อมาเธอเริ่มก้าวต่อไปในแผนใหม่ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ชื่อเสียงพัง แต่จะเป็นการทำลายความไว้ใจระหว่างคนทั้งคู่ เธอเขียนจดหมายนิรนามถึงชู้สาว ตัวอักษรบรรจงแต่เต็มไปด้วยพิษ เขาไม่ได้รักเธออย่างที่คิดเขายังติดต่อผู้หญิงคนอื่นอยู่ พร้อมแนบภาพปลอมที่เธอตัดต่อจากภาพเก่าๆของสามี ภาพเขานั่งดื่มกับหญิงแปลกหน้า เธอหย่อนซองจดหมายลงตู้ไปรษณีย์ ในใจเต็มไปด้วยความสะใจ เมื่อชู้สาวได้รับจดหมาย ดวงตาเธอสั่นไหว ความไม่มั่นใจเริ่มก่อตัว เธอรื้อค้นโทรศัพท์สามีทันที เสียงทะเลาะครั้งใหม่ดังสนั่น แกยังไม่เลิกนิสัยเดิมใช่ไหม สามีเถียงไม่ทันได้แต่ปฏิเสธเสียงสั่น ความเชื่อใจที่เหลือเพียงน้อยนิดถูกทำลายจนหมดสิ้น ภรรยาที่แอบฟังอยู่ไม่ไกลสยยิ้ม ความรักที่เคยหวานกำลังกลายเป็นพิษกัดกินทีละน้อย วันเวลาผ่านไปบ้านหลังนั้นเงียบเหงา ม่านปิดตลอดเวลา เสียงหัวเราะหายไปเหลือเพียงเสียงกรีดร้องและเสียงของสิ่งของแตกหัก เพื่อนบ้านเริ่มหลีกเลี่ยง เด็กๆวิ่งผ่านยังหยุดมองด้วยความสงสัย ภาพลักษณ์ของคู่รักที่เคยดูสวยงามกลายเป็นซากปรักหักพัง หญิงสาวผู้ถูกหักหลังเดินผ่านด้วยสายตาเย็นชา นี่คือราคาที่พวกเขาต้องจ่าย แต่เธอยังไม่พอ คืนหนึ่ง เธอแอบเข้าไปในสวนหลังบ้าน ดินเปียกชื้นกลิ่นโคลนโชยแรง เธอหยุดยืนมองบ้านเงียบงันตรงหน้า แสงไฟสลัวลอดออกมาจากห้องครัว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดบันทึกเสียง แล้วเริ่มโทรไปหาชู้สาวด้วยเบอร์ที่ซ่อนตัวตน ระวังตัวไว้เขาจะทำร้ายเธอ เสียงเธอแผ่วเบาเจือด้วยความน่ากลัว ก่อนจะตัดสายทิ้งทันที คืนนั้นชู้สาวสะดุ้งตื่นหลายครั้ง เธอมองหน้าสามีด้วยความหวาดระแวง ทุกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยของเขากลายเป็นภัยในสายตา เสียงมีดกระทบเขียงยังทำให้เธอสะดุ้ง ความไว้ใจพังทลายจนไม่เหลือ ภรรยาที่ถูกหักหลังเฝ้าดูจากเงามืด หัวใจเธอเต้นช้าลงเรื่อยๆ แต่หนักแน่น เธอรู้ว่าตอนนี้คนทั้งคู่กำลังแตกสลายจากข้างใน ความรักกลายเป็นความเกลียด ความสุขกลายเป็นความหวาดกลัว และนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการ หลายสัปดาห์ต่อมา ข่าวการทะเลาะรุนแรงของทั้งคู่เริ่มแพร่ไปในละแวกบ้าน เพื่อนบ้านได้ยินเสียงตะโกนเกือบทุกคืน บางครั้งได้ยินเสียงร้องไห้ของชู้สาว บางครั้งเสียงข้าวของล้มระเนระนาด ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่ง เธอเองก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่ม เพราะทั้งคู่กำลังทำลายกันเอง แต่ในใจเธอยังรู้สึกว่ายังไม่จบ เธอต้องการจุดจบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความพังทลายช้าๆ เธอเริ่มวางแผนครั้งสุดท้าย คืนนั้นฝนตกหนักราวกับฟ้าร้องคร่ำครวญ เธอสวมเสื้อกันฝนสีดำก้าวเดินอย่างมั่นคงไปที่บ้านหลังนั้น มือเธอถือกล่องเล็กๆ ภายในมีสมุดบันทึกที่เธอเขียนทุกความลับของสามี ทุกการนอกใจทุกการโกหก หลักฐานหนี้สินบัตรเครดิตและภาพถ่ายทั้งหมด เธอวางกล่องนั้นหน้าประตูบ้าน แล้วกดกริ่ง ทันทีที่เสียงกริ่งดังเธอรีบถอยไปซ่อนในเงามืด สามีออกมาเปิดประตู เขาก้มมองกล่องด้วยความงุนงง ชู้สาวเดินตามมาด้วยใบหน้าซีดเผือด เมื่อเปิดกล่องออก เอกสารทั้งหมดกระจายเต็มพื้น ดวงตาทั้งคู่เบิกกว้าง ความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปงต่อหน้าทันที เสียงกรีดร้องดังลั่น ชู้สาวปัดเอกสารออกจากมือสามี แกหลอกฉัน แกทำให้ฉันพัง สามีตะโกนกลับ เธอก็เหมือนกันเธอทำลายชีวิตครอบครัวฉัน ทั้งคู่ผลักกันล้มลงกับพื้น เสียงทะเลาะดังสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน ในเงามืดภรรยายืนมอง ใบหน้าเธอเปียกฝนแต่ดวงตาเป็นประกาย นี่คือจุดที่เธอรอคอย ฟ้าแลบสว่างวาบ เธอก้าวออกจากเงามืดช้าๆ เสียงรองเท้าเหยียบแอ่งน้ำดังชัดเจน ทั้งคู่หันขวับมา ภาพเธอยืนอยู่กลางสายฝน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแข็งกร้าว ในมือถือซองจดหมายสุดท้าย ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย เสียงเธอดังก้องในความเงียบ บรรยากาศรอบตัวหนาวเหน็บราวกับความตายย่างกรายเข้ามาใกล้ เสียงฟ้าผ่าลั่นสะท้อนสะเทือนจนกระจกหน้าต่างสั่นระริก แสงวาบจากท้องฟ้าส่องให้เห็นร่างหญิงสาวยืนอยู่กลางสายฝน ซองจดหมายในมือเปียกจนกระดาษแนบติดกับฝ่ามือ สามีและชู้สาวเบิกตาโพลง ทั้งคู่ไม่คิดว่าเธอจะกลับมาอีก ไม่คิดว่าเธอจะยืนอยู่ตรงนี้ราวกับเงาที่พวกเขาพยายามหนีแต่หนีไม่พ้น เธอกลับมาทำไม เสียงสามีสั่น เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว ดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดกลัวปนโกรธ ภรรยาไม่ตอบ เธอค่อยๆยกซองจดหมายขึ้น ปล่อยให้มันตกลงพื้นอย่างจงใจ กระดาษข้างในกระจายเต็มพื้น ภาพถ่ายเขากับหญิงอื่น เอกสารหนี้สิน บันทึกการโอนเงินที่ซ่อนเร้น ทุกอย่างเปิดโปงต่อหน้าชู้สาว หญิงสาวอีกคนกรีดร้อง เธอหันไปตบหน้าสามีจนดังเพี้ย นี่เหรอคนที่บอกว่าจะปกป้องฉัน สามีโกรธจัดตะโกนกลับ เพราะแกต่างหากแกทำให้ทุกอย่างพัง เสียงทะเลาะปะทุขึ้นอีกครั้ง ข้าวของล้มกระแทกพื้นเสียงดังสะท้อนในบ้าน แต่ครั้งนี้ภรรยาไม่ได้ยืนฟังเงียบๆ เธอก้าวเข้ามา ฝีเท้าดังก้องบนพื้นไม้ เสียงรองเท้าเปียกน้ำดังแฉะๆสามีหยุดโต้เถียงทันที หันมามองเธอด้วยสายตาตื่นตระหนก ชู้สาวถอยหลังไปจนติดผนัง บรรยากาศในห้องแน่นอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เหมือนอากาศกำลังถูกดูดหายไปทุกวินาที ฉันเงียบมาตลอด เสียงภรรยาเย็นเยียบ ฉันทนมองพวกเธอทำลายทุกสิ่งที่ฉันสร้าง เธอกวาดตามองทั้งคู่ แววตาคมกริบเหมือนมีด แต่ความเงียบไม่ได้หมายความว่าฉันยอมแพ้ ฝนซัดกระแทกหน้าต่างดังปังๆ เสียงฟ้าร้องซ้ำเติมเหมือนพิธีกรรมมืดมน ภรรยาก้าวไปที่โต๊ะครัว มือหยิบขวดแก้วที่วางอยู่ ภายในมีของเหลวใสที่เธอเตรียมไว้ ทั้งคู่เบิกตากว้าง สามีรีบพุ่งเข้ามาห้าม แต่เธอชูขวดขึ้นสูง นี่คือสิ่งที่พวกเธอสมควรได้รับ ความเงียบกลายเป็นความโกลาหลชู้สาวกรีดร้องสุดเสียง พยายามวิ่งไปที่ประตู แต่ภรรยาโยนขวดลงกับพื้น เสียงแก้วแตกดังสนั่น กลิ่นฉุนแสบจมูกกระจายไปทั่วห้อง ควันบางเบาลอยคลุ้งไปตามอากาศ ทั้งคู่ไอสำลัก ดวงตาแดงฉานน้ำตาไหลพราก ภรรยายืนมองอย่างเย็นชา เธอไม่ได้เข้าไปใกล้ เพียงแต่ยืนอยู่ตรงกลางห้อง ราวกับผู้พิพากษาที่ประกาศคำตัดสิน นี่แค่จุดเริ่มต้น เสียงเธอชัดเจนท่ามกลางเสียงไอและร้องไห้ เวลาผ่านไปไม่กี่นาที ควันจางหาย ทั้งคู่ทรุดลงกับพื้น เสื้อผ้าเปื้อนน้ำตาและเหงื่อ สามีเงยหน้ามองเธอ เสียงแหบพร่า ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ ภรรยายิ้มเย็น เพราะพวกเธอทำให้ฉันตายทั้งเป็น ชู้สาวสะอื้น เธอไม่เข้าใจหรอกเขาสัญญากับฉัน ภรรหันไปสบตา สัญญาที่สร้างบนซากชีวิตคนอื่นไม่มีวันยั่งยืน เธอก้าวเข้าใกล้ช้าๆ เสียงฝีเท้าทำให้ทั้งคู่ตัวสั่น เธอหยิบซองจดหมายอีกชุดออกจากเสื้อกันฝน โยนลงตรงหน้าพวกเขา นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ฉันส่งไปยังตำรวจและครอบครัวของพวกเธอแล้ว สามีตาเบิกกว้าง มือสั่นระริก ชู้สาวร้องไห้โฮ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกชัดเจน ทุกวินาทีเหมือนนับถอยหลังสู่หายนะ เธอก้าวถอยหลังไปที่ประตู หันมองทั้งคู่ครั้งสุดท้าย สายตาเต็มไปด้วยความปวดร้าวปนแข็งกร้าว ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย เธอพูดซ้ำอีกครั้งน้ำเสียงหนักแน่น ก่อนจะเปิดประตูออกไป ฝนยังคงตกไม่หยุด ลมแรงพัดใส่หน้า แต่เธอก้าวเดินไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับ เบื้องหลังเสียงร้องไห้และเสียงตะโกนยังคงดังต่อเนื่อง เสียงนั้นเหมือนบทเพลงแห่งการล่มสลาย ที่เธอเป็นผู้บรรเลงเองกับมือ หลายวันถัดมา ข่าวลือกระจายไปทั่วหมู่บ้าน คนพูดกันถึงการทะเลาะรุนแรง ถึงกลิ่นฉุนที่โชยออกมาจากบ้านหลังนั้น ถึงภาพของสามีที่นั่งซบหน้ากับโต๊ะ และชู้สาวที่ร้องไห้ไม่หยุด ไม่มีใครรู้ความจริงทั้งหมด แต่ทุกคนรู้เพียงว่า ชีวิตของทั้งคู่พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ในห้องเช่าเล็กๆ ภรรยายังนั่งเงียบอยู่บนเตียง มือถือรูปถ่ายครอบครัวเก่าๆ ดวงตาเธอพร่าเลือนด้วยน้ำตา แต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มจางๆ เธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งเดียวที่เธอมั่นใจ คือเธอได้ทวงคืนความยุติธรรมแล้ว ในแบบที่โหดร้ายที่สุด ค่ำคืนนั้นฝนหยุดตกแล้ว แต่กลิ่นดินชื้นยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ บ้านที่เคยเป็นศูนย์กลางความรักกลับเงียบวังเวง หน้าต่างเปิดอ้ารับลมเย็น ม่านปลิวช้าๆราวกับเงาของคนที่จากไป สามีนั่งกอดหัวเข่าอยู่กลางห้องนั่งเล่น ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไม่หลับมาเป็นคืนๆ ซากแก้วแตกยังคงกองอยู่ตรงพื้น ร่องรอยความพังทลายที่ไม่มีวันลบเลือน ชู้สาวนั่งอยู่มุมห้อง เธอซบหน้าลงกับฝ่ามือ เสียงสะอื้นดังแผ่วๆ จนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเงียบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด ไม่มีคำปลอบใจ ไม่มีคำสัญญา เพราะทุกถ้อยคำกลายเป็นคำลวงไปหมดแล้ว ในอีกมุมหนึ่งของเมือง ภรรยานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟเล็กๆริมถนน เธอสวมเสื้อผ้าเรียบง่าย ผมรวบตึงเผยใบหน้าที่อ่อนล้าแต่สงบ แก้วกาแฟร้อนส่งไอจางๆขึ้นมา เธอยกขึ้นจิบ ความขมฝาดแทรกซึมในลำคอ แต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด เธอเปิดสมุดบันทึกเก่า หน้ากระดาษเต็มไปด้วยลายมือของตัวเอง ความฝันเล็กๆ แผนชีวิต คำสัญญาที่เขียนไว้กับตัวเองตั้งแต่ยังสาว ทุกตัวอักษรทำให้ดวงตาเธอสั่นไหว แต่มันก็เตือนว่าเธอยังมีชีวิต ยังมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเบอร์จากครอบครัวของสามี เธอไม่ลังเล กดปิดสายแล้ววางโทรศัพท์ลงอย่างช้าๆ ครั้งนี้เธอเลือกที่จะไม่หันกลับไปมองอีก ภาพข่าวเล็กๆในหนังสือพิมพ์วันถัดมา เล่าว่ามีคดีครอบครัวแตกหัก สามีและชู้สาวกลายเป็นคนสิ้นไร้ค่า ทรัพย์สินถูกยึด ชื่อเสียงพังพินาศ ผู้คนซุบซิบกันอย่างตื่นเต้น แต่สำหรับเธอเรื่องทั้งหมดจบไปแล้ว เช้าวันใหม่ แสงอาทิตย์ส่องลอดหน้าต่างร้านกาแฟ อบอุ่นกว่าที่เคย ภรรยายืนขึ้น เก็บสมุดบันทึก ยกกระเป๋าใบเก่าแล้วก้าวออกจากร้าน เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนนเป็นจังหวะมั่นคง เธอเดินไปสู่ถนนใหญ่ ผู้คนมากมายเดินสวนกันไปมา เสียงหัวเราะของเด็กๆลอยมาแต่หู กลิ่นขนมปังอบใหม่หอมฟุ้ง ทุกอย่างบอกกับเธอว่า โลกยังหมุนไปข้างหน้า เธอหันกลับมามองท้องฟ้า สีฟ้าใสไร้เมฆฝน ลมหายใจแรกในเช้าวันนั้น เต็มไปด้วยความหมายใหม่ สำหรับเธอแล้ว การแก้แค้นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง แต่คือการตัดขาดพันธนาการ คือการปล่อยให้คนที่ทำร้ายตัวเอง เผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำ เธอก้าวเดินต่อไป ปล่อยอดีตไว้เบื้องหลัง พร้อมกับคำเตือนที่ยังคงก้องอยู่ในใจ ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย และเธอเลือกที่จะจ่ายด้วยการจากไป อย่างสง่างาม